น้องโอลีฟส่งกำลังใจพี่ทิดสมปองอย่าสนดราม่าไม่ลืมบุญคุณทำให้สู้ชีวิตน้องโอลีฟให้กำลังใจพี่ทิดสมปองอย่าให้ความสนใจกรณีดราม่าสาวนั่งตักก่อนเดินทางเข้ากรุงเทพไปทำสัญญากับค่ายไหทองคำสู้ๆพี่สมปองเปิดเพลงที่จะร้องกับค่ายไหทองคำในนามศิลปินเดี่ยวจุดที่อยากปะทะกับเธอเมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 9 มกราคมนางสาวอรัญญาอภัยโสหรือน้องโอลีฟขนมโตเกียวอายุ 23 ปีได้ออกมาให้กำลังใจพี่ทิดสมปองกรณีถูกกระแสดราม่าสาวมานั่งตักบอกพี่สมปองอย่าไปให้ความสำคัญอย่าไปสนใจกับพวกดราม่าคอมเมนต์ทั้งหลายอย่าไปอ่านคอมเมนต์ขอให้พี่สมปองสู้ๆประสบความสำเร็จรุ่งเรืองโดยน้องโอลีฟได้บอกว่าพี่สมปองเป็นผู้มีพระคุณกับตนตอนที่ตนถูกดราม่าจากพวกนักเลงคีย์บอร์ดจนท้อก็มีพี่สมปองเมื่อตอนที่ยังเป็นพระมหาสมปองได้พูดคุยให้กำลังใจตนก่อนที่พี่เขาจะลาสิกขาพี่ได้พูดให้กำลังใจหนูคือตนทำมาค้าขายพี่เขาก็ได้ให้กำลังใจทำให้ตนได้ดิ้นรนได้สู้ต่อตอนนี้พี่เขาโดนดราม่าอยากให้พี่สมปองให้คิดว่าเป็นงานมากกว่าอย่าไปคิดมากหรือไปตอบโต้กับพวกที่มาดราม่ากับเราไม่ต้องเข้าไปอ่านคอมเมนต์ให้สู้ๆนะพี่สมปองขอบคุณที่พี่เคยให้กำลังใจหนูพี่สมปองอยากให้หนูทำอะไรให้ช่วยอะไรที่หนูทำได้ก็บอกมาเลยหรือไปฟีเจอริงจะเป็นเพลงของพี่สมปองสินค้าอะไรก็ได้เป็นตัวประกอบอะไรก็ได้หนูพร้อมสำหรับพี่สมปองอะไรก็ได้ค่ะพี่หนูไม่เคยลืมบุญคุณของพี่เลยรักเคารพเสมอขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ